สี่เคล็ดลับต่อไปนี้จะทำให้คุณวางตัวเป็นในทุกสถานการณ์ทุกสังคม มีวาจาเป็นมหาเสน่ห์ ใครได้ยินได้ฟังเนี่ยต้องหลงรักและประทับใจแน่นอน ไม่ใช่แค่เพียงเท่านี้นะครับ คุณยังสามารถเปลี่ยนวาจาเป็นมหาทรัพย์ได้ด้วย เอาไปใช้สร้างความเจริญก้าวหน้าในการทำงานของคุณได้ตลอดชีวิตไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณเข้าหาคนถูกจังหวะ คุณจะกลายเป็นคนที่สำคัญและพิเศษสำหรับเขาเดี๋ยวจะขยายความให้คุณฟังครับ มีการทดลองของนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าสแตนลีย์เชคเตอร์เมื่อปี หนึ่งเก้าห้าเก้า พบว่าคนเราเนี่ยจะเริ่มมองหาเพื่อนมากที่สุดเมื่อพวกเขารู้สึกกังวลหรือกลัวอะไรบางอย่าง มาดูงานทดลองกัน นักจิตวิทยาได้แบ่งผู้หญิงออกมาเป็นสองกลุ่ม และให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเดินเข้าไปในห้องทดลองของเขา กลุ่มแรกได้รับการต้อนรับโดยผู้ชายท่าทางน่ากลัวในชุดกาวสีขาว แล้วเขาก็บอกว่าจะทำการช็อตไฟใส่พวกเธอเพื่อศึกษาผลกระทบของกระแสไฟฟ้าที่มีต่อร่างกาย นอกจากนี้เขายังบอกอีกด้วยว่าถึงแม้การช็อตไฟจะเจ็บ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย คราวนี้ถ้าคุณมาดูผู้หญิงกลุ่มที่สองจะค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพราะว่าได้พบกับคุณหมอที่มีท่าทางใจดี และมีหน้าตาที่ยิ้มแย้ม เขาก็บอกกับพวกเธอว่าการช็อตไฟเนี่ยจะทำให้ความรู้สึกแค่คันๆ แต่ก็อาจทำให้บางคนรู้สึกผ่อนคลายได้ จากนั้นในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทดลอง แต่ละกลุ่มได้รับโอกาสให้เลือกว่าจะนั่งรอเพียงลำพังในห้องส่วนตัว หรือจะนั่งรอรวมกับเพื่อนๆในห้องโถงใหญ่ ผลปรากฏว่าผู้หญิงจำนวนสองในสามของกลุ่มที่มีความกังวลใจสูง ก็คือกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เลือกที่จะนั่งรวมกับเพื่อนๆ ในขณะที่ผู้หญิงเกือบทั้งหมดในกลุ่มที่มีความกังวลใจต่ำ นั่นก็คือกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับ เลือกที่จะนั่งแยกตามลำพังในห้องส่วนตัว ถามว่างานทดลองเนี้ยมันเอามาใช้อะไรได้ในชีวิตจริงของคุณล่ะ ย่อยให้ฟังเลยละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งคุณได้เห็นเพื่อนหรือคนสำคัญในชีวิตของคุณน่ะ ใครก็แล้วแต่นะ เขาบังเอิญมีความกังวลใจหรือทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องสุขภาพก็ตาม สังเกตได้ง่ายมากครับ ก็อาจจะโพสต์ในหน้า Facebook ของตัวเอง หรืออยู่ดีๆเขาก็ทำตัวผิดปกติไป ไม่ร่าเริงแจ่มใสเหมือนที่เคยเป็น นั่นหมายความว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่คุณจะได้ชวนคุย เพราะเขาจะเต็มใจเปิดอกคุยกับคุณมากกว่าในช่วงเวลาปกติ และวิธีที่จะทำให้เขาเปิดใจพูดกับเรานั้นง่ายมากครับ ให้คุณตั้งคำถามที่เกี่ยวกับความรู้สึกของเขา ไม่ใช่ถามข้อเท็จจริงต่างๆ อย่างเช่นถ้าเขาเพิ่งทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานมา คุณก็ลองพูดในทำนองประมาณนี้ดูครับ แก ฉันรู้นะว่ามันเสียความรู้สึกแค่ไหนอะที่ต้องเจอกับคนที่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของแกเลยอะพอจะตามทันไหมครับ หรือบางทีถ้าคุณฟังเขามาได้สักพักหนึ่ง แล้วคุณยังจับความรู้สึกที่แน่ชัดของเขาไม่ได้ คุณสามารถให้เขาเลือกหลายๆความรู้สึกได้นะ เช่นคุณอาจจะบอกว่าในตอนนั้นน่ะแกจำได้ไหมว่าแกรู้สึกเจ็บปวดหรือโกรธมากกว่า คำพูดในลักษณะนี้ครับจะทำให้ผู้คนเปิดใจได้ง่ายกว่าคำพูดที่เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงหลายเท่า เช่นการถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ใครว่าใครก่อน และใครกันแน่นะที่เป็นฝ่ายผิด พวกนี้ครับมันคือข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถ้าคุณไปถามก่อนตั้งแต่ต้น มันจะสร้างความลำบากใจในการตอบ จริงอยู่ เวลาที่เรากังวลใจเรื่องไหน เราก็อยากเล่าอยากระบาย แต่พอเราถูกถามด้วยเหตุผลด้วยข้อเท็จจริงอะแล้วมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเกินไป สมองส่วนเหตุผลก็จะขึ้นมาทำงานแล้วว่า เอ้ย ถ้าเล่าออกไปแล้วเราอาจจะดูเป็นคนคิดลบ เล่าออกไปแล้วเราอาจจะถูกมองว่าเป็นคนขี้นินทาไม่น่าคบ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเปิดใจกับเราไม่เต็มที่ เพราะคุณมัวแต่ไปจี้เหตุผลแทนที่จะไปจี้ความรู้สึก เพราะถ้าคุณจี้ถูกจุดถูกใจอะ สมองส่วนอารมณ์จะขึ้นมาไล่สมองส่วนเหตุผลออกจากการทำงานครับ แล้วเขาก็จะเริ่มเล่าออกมาเป็นเรื่องเป็นราว นั่นหมายความว่าคุณจะได้ความไว้เนื้อเชื่อใจจากเขาทันที ข้อที่สอง ข้อนี้ละเอียดอ่อนมากนะครับ เวลาที่คุณอยากจะให้ใครทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าติดลักษณะการพูดแบบยัดเยียดครับ ขอย้ำตรงนี้ไว้เลยว่าทุกครั้งที่คุณมีโอกาสโน้มน้าวจูงใจใครก็ตามนะ ถ้าเขารู้ว่าจะไม่มีการบีบบังคับให้เขาฟังการเสนอขายหรือเสนออะไรบางอย่าง เขาก็มีแนวโน้มที่จะคล้อยตามคุณมากขึ้น กุญแจดอกสำคัญของข้อนี้ก็คือว่าเราทุกคนน่ะชอบลองทำบางสิ่งบางอย่าง แต่แทบไม่มีใครชอบถูกผูกมัด เช่นคำว่าต้องทำ ควรทำ ห้ามทำ คำพวกนี้เอาไปโน้มน้าวใจใครไม่ได้เลย หรือประโยคประมาณว่าเชื่อฉันสิ ทำธุรกิจเนี้ยไม่เกิน สองสาม ปีนะ แกมีเงินเป็นแสนเป็นล้านแน่นอน ขีดเส้นใต้คำว่าเชื่อฉันสิ คำเนี้ยใครเคยใช้บ้างครับ มันเหมือนเป็นการผูกมัดแล้วบีบบังคับให้เขาไม่ต้องคิดด้วยเหตุผล เชื่อเลย แล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ เขาก็ปิดกั้นความคิดอยู่ดี แต่ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่มันดีกว่า คุณลองใช้คำที่ไม่ผูกมัดดูครับ อาเช่นสถานการณ์เดิมเลยพูดกับเพื่อนปกติ แกลองคิดดูนะ สมมติว่าอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ย แกทำงานพัฒนาตัวเองจนสามารถมีรายได้แตะหลักแสนแรกล้านแรกได้แบบสม่ำเสมอในทุกๆเดือน แกคิดว่ามันคุ้มไหมล่ะ คุณคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะฟังต่อเนี่ยมันสูงกว่าประโยคแรกไหมครับ มันก็มีความเป็นไปได้ ขีดเส้นใต้เอาไปใช้คือคำว่าอะไรครับ ลองคำว่าสมมติ พวกคนที่ทำงานด้านการตลาดโฆษณามักใช้กันบ่อยมากเลย ลองสินค้าตัวใหม่ของเราก่อนสิครับ ลองใส่เสื้อผ้าตัวนี้ก่อนได้นะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ทดลองใช้ฟรีได้นะ สามสิบ วันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย หรืออีกเคสหนึ่งที่โคตรชัดเจนเลย เห็นหมออยู่คนหนึ่งฉลาดมากเลยครับ มีลูกค้าเข้ามาอยากจะทำศัลยกรรมใบหน้า จริงๆอยากทำแค่ตา แต่ไหนๆก็คุยกันแล้วอะเลยถามต่อเลยว่าหมอเนี่ยจมูกผมเป็นยังไงบ้างครับ แนะนำหน่อย แทนที่หมอคนนั้นจะเชียร์ โอ้ยเนี่ยทำเลย ทำแล้วหล่อบุคลิกภาพดี แต่หมอเขาไม่ได้พูดแบบนั้นเลยครับ เขากลับพูดประมาณว่าของน้องเนี่ยถ้าได้ทำจมูกมันจะช่วยเติมเสน่ห์ให้ใบหน้ามีบุคลิกภาพที่ดีเพิ่มขึ้น สังเกตไหมครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไป ขีดเส้นใต้คำว่าถ้าได้ทำ อันนี้เนี่ยไม่ได้รวมถึงน้ำเสียงแล้วก็จังหวะในการพูดช้าเร็วนะครับ เพราะว่าพูดคุยกันในแชท ถ้าดูกันในระดับเม็ดคำมันค่อนข้างแตกต่างจากประโยคแรกเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้เร่งรีบและไม่ได้ผูกมัดให้ต้องจ่ายเงินอะไร ความละเอียดอ่อนที่หลายคนไม่ได้สังเกตมันซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ทุกครั้งที่เราสื่อสารออกไป มันจะมีบางอย่างแอบแฝงอยู่ใน energy energy เนี่ยมันก็คือพลังงานที่เราส่งออกไป หลายคนเนี่ยที่ชักชวนหรือโน้มน้าวใจคนอื่นไม่สำเร็จ เพราะ energy มันแฝงไปด้วยความรู้สึกผิดประเภท เช่นบางคนน่ะข้างในหิวเงิน อยากจะได้เงินลูกค้าคนนี้ใจจะขาด เวลาสื่อสารออกไปมันเลยทำให้คนฟังจับไต๋ได้ว่าเฮ้ย energy มันแปลกๆว่ะ พลังงานคนนี้ไม่ดี ไอ้ตาคนนี้มันไม่ได้มาช่วยชีวิตฉันให้ดีขึ้น แต่มันจ้องจะมาเอาผลประโยชน์จากฉัน มันไม่จริงใจ การสื่อสารการใช้คำมันเลยดูบิดเบี้ยวไปหมด คนที่ไม่สามารถปรับ energy ในตัวเองได้นะ ฟังการสื่อสารของเขาคุณจะรู้เลยว่ามันรู้สึกอึดอัด กดดัน เหมือนถูกยัดเยียดให้ซื้อไอเดีย ซื้อความคิดหรือซื้อสินค้า ฉะนั้นแล้วประเด็นที่ตั้งใจจะบอกคุณทั้งหมดก็คือ การที่ต้องมานั่งเลือกใช้คำ มันจะทำให้คุณมีสติ ได้เช็คตัวเองด้วยว่า เฮ้ย energy ของฉันในตอนนี้มันมีสิ่งแปลกปลอมแอบแฝงมาด้วยหรือเปล่า เช่นอาจจะเป็นความรู้สึกโลภ อย่าให้เขาทำตามความคิดของเรามากเกินไป ใจมันก็เลยร้อน อาจจะเป็นแบบนี้ไม่รอดละ อย่าเพิ่งออกไปคุยกับใคร ปรับ energy ใหม่ก่อน ให้เกิดความรักความปรารถนาดีที่อยากจะช่วยเหลือเขาจริงๆ ข้อที่สาม มันเป็นวิชาความรู้ที่คุณจำเป็นต้องมีติดตัว ไม่งั้นนะ คุณจะสูญเสียความสัมพันธ์ดีๆที่อุตส่าห์สร้างมาหลายปีไปตลอดชีวิต คือเวลาที่คุณเกิดการกระทบกระทั่งหรือความขัดแย้งกับใครก็ตาม อาจจะเป็นเพื่อนแฟนคนรอบตัว หรือแม้แต่คนในครอบครัวของคุณ รวมถึงในที่ทำงานด้วย ไม่ว่าเขาจะนิ่งเงียบหรือร้องเรียนโวยวายอะไรกับคุณก็แล้วแต่ คุณจะแก้เอาความสัมพันธ์ดีๆกลับคืนมาได้ยังไงครับ วิธีการเนี่ยมันง่ายมาก สื่อสารให้เขารู้ว่าคุณน่ะจะทำให้ปัญหาของเขากลายมาเป็นปัญหาของคุณเอง จำไว้ว่าเวลาที่คุณทำอะไรผิดพลาดกับใครก็ตาม อย่าพูดแก้ตัวครับ ให้แสดงความรับผิดชอบและขอโทษ เพราะการที่ใครสักคนกำลังหัวเสีย สิ่งที่เขาอยากได้ยินคือการยืดอกรับผิดชอบ แต่ก็ไม่ใช่การพูดว่าโอ๊ยขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ ถ้าพูดแล้วจบแค่นี้เอาจริงๆมันไม่ได้ช่วยอ่ะอย่างเช่นคุณมาดูตัวอย่างของพนักงานเคสหนึ่งครับ เขารับมือกับปัญหาได้ดีมากเลย ขอตัดเอาท่อนที่สำคัญมาเลยนะครับ จะได้ประหยัดเวลาคุณด้วย เขาสื่อสารกับลูกค้าประมาณว่า คุณแฟรงค์เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเลยอะและไม่รู้จะบอกคุณยังไงเลยว่าผมละอายใจแค่ไหนกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ผมอยากให้คุณมั่นใจได้เลยว่าเราจะดูแลความสะดวกสบายและทุกสิ่งที่คุณต้องการอย่างเต็มที่ด้วยตัวผมเอง ตลอดเวลาที่คุณพักอยู่ที่นี่ครับ อ่ะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็บรรเทาความไม่พอใจได้ระดับหนึ่งนะ ถ้าถอดเอาหลักการให้คุณเอาไปใช้เนี่ย จริงๆแล้วเวลาที่คนหัวร้อนหัวเสียเขาต้องการอยู่สามเรื่องครับ หนึ่งคือแสดงความรับผิดชอบ สองคือแสดงความเข้าอกเข้าใจ และสามคือยืนยันให้เขามั่นใจว่าขั้นตอนต่างๆที่คุณจะแก้ไขอ่ะมันจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เดิมขึ้นอีก จริงๆแล้วคุณยังสามารถเติมข้อเสนอพิเศษได้อีกนะ เช่นให้คุณเสนอว่าจะทำสิ่งที่พิเศษให้กับคุณแฟรงค์เป็นของแทนใจแทนคำขอโทษเพื่อชดเชยความรู้สึกผิดกับการบริการอันย่ำแย่ของโรงแรม แต่ก็ต้องเป็นการชดเชยที่สมน้ำสมเนื้อนะ อาจจะเป็นการให้เข้าพักในห้องที่ดีที่สุดของโรงแรมฟรีสักหนึ่งคืนในครั้งถัดไป เราก็จะสามารถรักษาความสัมพันธ์นั้นได้ครับ อันนี้เนี่ยคุณต้องไปออกแบบให้เหมาะกับสถานการณ์ตรงหน้านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะตามนี้ก็ได้ และที่สำคัญเนี่ยไม่ได้ใช้ได้แค่กับในการค้าขายหรือในงานของคุณอย่างเดียว แต่มันใช้ได้กับความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยซ้ำ เช่นสมมติว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งแฟนงอนคุณขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณต้องรู้ให้ได้นะว่าคุณทำอะไรผิด อย่าไปโยนความผิดบาปให้เขา ว่าทำไมเธอมันงี่เง่าอย่างนี้วะเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เขาเลิกงอนหรอกครับ แต่ถ้าเรารู้ตัวแล้วลองออกแบบคำพูดของตัวเองเธอเราขอโทษนะที่ผ่านมาเราทำตัวไม่น่ารักเลยอะเราไม่รู้จักแบ่งเวลาเอาแต่บ้างาน เราเข้าใจนะว่าเธออาจจะเสียความรู้สึกกับเรามากเลย เอาจริงๆเนี่ยเราเองก็รู้สึกผิดในใจอยู่เหมือนกันอะเอาเป็นว่าต่อไปเนี้ยเราจะแก้นิสัยของตัวเองให้ดีขึ้น เริ่มจากเสาร์อาทิตย์เนี้ยพอจะมีวันไหนว่างบ้างไหมเผื่อเราจะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนด้วยกัน เป็นยังไงครับ อย่างน้อยๆก็ยังดีกว่าการขอโทษห้วนๆเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเรายอมรับความผิด ท่าทีของคนฟังก็จะเปลี่ยนไปสองเลยคือคุณเป็นคนมี empathy empathy คือความเห็นอกเห็นใจ เห็นความรู้สึกของคนตรงหน้า และกล้าบอกความรู้สึกของตัวเอง คนฟังก็จะรู้สึกเออเรานี่เข้าอกเข้าใจเขานะ อยู่ใกล้แล้วปลอดภัยสบายใจ สาม มันคือการปรับปรุงป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นอีก ขอดอกจันเน้นความสำคัญตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ข้อนี้อย่าพูดลอยๆนะครับ ให้ระบุวันเวลาสถานที่ได้ยิ่งดี ถามตัวเองบ่อยๆครับว่ามันสามารถจับต้องได้ไหม อย่างประโยคเมื่อสักครู่เนี่ยครับ จริงๆมันก็ยังไม่สมบูรณ์นะ เติมให้มันชัดเจนได้อีก ต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองให้มันดีขึ้นจากเดิมนะ ปกติวันเสาร์อาทิตย์เรามักจะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน แต่หลังจากวันนี้เราจะจัดสรรเวลาตัวเอง ให้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันเป็นวันว่างๆ เราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นแบบนี้เธอโอเคไหมอ่ะ เป็นยังไงครับ ละเอียดขึ้นไหม ฟังดูแล้วเราดูเป็นคนที่มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเข้าอกเข้าใจด้วยเนาะ เพราะมันเป็นการลดอีโก้ของตัวเองด้วย บอกเลยถ้าคุณทำได้นะ ใครที่ได้คุณไปเป็นผัวเป็นเมียนี่คือโชคดีและชาติเนี้ย ลองเอาไปฝึกให้เข้าเนื้อเข้าหนังดูนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายบอกเลยว่าเอาไว้มัดใจได้แทบทุกคน แม้แต่คนที่เขาไม่ชอบขี้หน้าเราเนี่ยก็ยังทำได้นะ ต่อไปนี้ไม่ว่าคุณจะย้ายไปอยู่ในสังคมไหนก็ตาม เราจะสามารถเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์และเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้เลย วันนี้ถ้าคุณอยากจะปรับเปลี่ยนความคิดของใครบางคนที่มีต่อคุณนะ ลองเล่าให้คนกลางหรือเพื่อนที่รู้จักทั้งคุณและเขาฟัง เกี่ยวกับสิ่งที่คุณชื่นชอบและชื่นชมในตัวเขาอย่างแท้จริงครับ ย้ำนะว่าต้องเป็นเรื่องจริงไม่ดูปลอมอ่ะ เพราะถ้าคุณเสแสร้งปั้นแต่งคำขึ้นมา ยังไงแล้วคนก็สามารถจับผิดสิ่งแปลกปลอมที่ซ่อนมาใน energy ของคุณได้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างประโยคคำพูดใหม่เอี่ยมแบบละเอียดให้คุณเอาไปใช้ตามได้ ก่อนจะไปต่อขอแก้ความสงสัยตรงนี้ก่อน คุณอาจกำลังสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมฉันถึงไม่เดินไปบอกเขาด้วยตัวเองเลยล่ะ ทำไมต้องทำตัวลึกลับซับซ้อนผ่านนกพิราบคาบข่าวไปบอกเขาแบบนี้ มันมีเหตุผลอยู่นะคุณ ถ้าวันหนึ่งต้องติดต่อกับคนที่เขาไม่ชอบขี้หน้าเราเนี่ย ถ้าคุณทำเองนะ มันจะเสี่ยงต่อการทำให้เขาคิดว่าคุณไม่จริงใจ หรือกำลังพยายามทำให้เขาชอบคุณอยู่ แต่ในทางจิตวิทยาบอกเลยว่าเมื่อเราได้ยินบางสิ่งบางอย่างจากคนอื่นหรือบุคคลที่สาม เราจะไม่ค่อยสงสัยว่าเรื่องที่คนมาบอกเราอะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ มาดูตัวอย่างในสถานการณ์จริงกัน ประเด็นหลักๆก็คือให้คุณลองบอกผ่านคนกลางสักคนหนึ่งก่อน ว่าคุณอะชอบและนับถือในตัวคนที่คุณเข้าหา หรือจะเป็นคนที่เขามีปัญหากับคุณก็ได้นะ จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยการขอร้องให้เขาช่วยเหลือครับ เช่น ผมประทับใจวิธีที่จิมรับมือกับลูกค้าในที่ประชุมมากเลยครับ คุณคิดว่าเขาจะยอมแนะนำเรื่องการขายกับผมหรือเปล่า เห็นภาพไหม สั้นๆ แต่ทรงพลังนะ อ่ะอีกสักประโยคนึง เนี่ยแก เจมเป็นคนเดียวเลยนะ ที่ถ่ายแบบคนออกมาได้อาร์ตมาก มันมีความเป็นธรรมชาติอะ และผลงานของเจมแทบไม่มีใครเลียนแบบได้เลย แกคิดว่าเจมจะยอมให้คำแนะนำเรื่องการถ่ายภาพให้ฉันบ้างไหม ทรงประโยคประมาณนี้เลยคุณ มันเป็นการชื่นชมจุดเด่นในการทำงาน แล้วตามด้วยการขอคำแนะนำขอคำปรึกษา พอคุณพูดจบนะ คุณรอติดตามผลได้เลยครับ ถามว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องขอความช่วยเหลือล่ะ เพราะเมื่อใดที่คนเราทุ่มเททรัพยากรที่มีเนี่ยให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ หรือใครสักคนหนึ่งก็ตาม ไม่ว่าจะทุ่มเทเวลาพลังหรือความสนใจอ่ะ เราจะใกล้ชิดและผูกพันกับเขามากขึ้น และสุดท้ายนะ ถ้าเราตัดสินใจช่วยเหลือ เราจะต้องคิดถึงเขาคนนั้นในแง่ดี ไม่อย่างนั้นน่ะ ก็เท่ากับว่าเราเสียเวลาทำสิ่งต่างๆ ให้กับคนที่เราไม่ชอบ เราจึงเลือกที่จะสรุปได้ว่าเขามีค่าพอให้เราลงทุนทำอะไรให้ สรุปทั้งสี่ข้อให้คุณสามารถเอาเทคนิควิธีการเหล่านี้ไปใช้ได้ในชีวิตจริงกัน ข้อที่หนึ่ง เวลาที่คนเรามีความกังวลใจสูงเนี่ย มีแนวโน้มนะครับที่เขาจะเต็มใจพูดเปิดอกกับเรามากกว่าช่วงเวลาปกติ ดังนั้นให้เราคุยด้วยการตั้งคำถามถึงความรู้สึกมากกว่าการถามถึงข้อมูลข้อเท็จจริง ข้อที่สอง เวลาที่คุณชักชวนหรือโน้มน้าวใจใคร อย่าติดนิสัยการสื่อสารแบบยัดเยียด เพราะคนเราเนี่ยชอบลองทำบางสิ่งบางอย่างมากกว่าถูกผูกมัด ดังนั้นการที่คุณรู้จักเลือกใช้คำที่ไม่บีบบังคับ ไม่สร้างความอึดอัดใจ มันทำให้เรากลับมาสื่อสารแบบมีสติ ได้เช็คตัวเองอย่างแท้จริงว่าคุณน่ะมี energy ที่เหมาะสมกับการชักชวนโน้มน้าวใจคนหรือเปล่า ข้อสาม เวลาที่คุณทำผิดพลาดกับใครนั้น ให้คุณยืดอกรับผิดชอบมากกว่าไปโยนความผิด แสดงความเข้าอกเข้าใจคนตรงหน้า ยืนยันขั้นตอนการป้องกันแก้ไขที่ชัดเจน และคุณสามารถชดเชยด้วยของขวัญที่สมน้ำสมเนื้อ หรือสิ่งที่คุณต้องการจะทำให้เขาเป็นกรณีพิเศษได้ ทั้งหมดนี้เป็นจิตวิทยาของดรเดวิดเจไลเบอร์แมนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นหนังสือที่เก่ามากๆนะครับ หาซื้อไม่ได้ตาม ซี เอส แน่นอน แต่ใน Shopee Lazada น่าจะมีนะครับ ถ้าคุณชอบแนวนี้ผมแนะนำเลยให้คุณไปหามาเป็นเจ้าของทุกเล่ม ที่เป็นของดรเดวิดอะนะ คุณฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง ถึงแม้ว่าช่วงนี้นานๆจะมาครั้ง แต่ทุกครั้งที่มาเนี่ย คุณได้อัปเดตความรู้ใหม่ๆเสมอครับ คุณรู้ไหมปกติคนที่เขาทำคลิปวิดีโอผ่านเพจหรือว่าใน YouTube ก็ตาม ถ้าเป็นในสายความรู้ ทำคลิปทำคอนเทนต์ออกมาได้ปีหนึ่งเนี่ย อาจจะร้อยหรือสองร้อย ปกติเราก็จะมีการเอาคอนเทนต์เก่ามาวนใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่ช่องนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นครับ บางคนติดตามช่องนี้มาหลายปีอะเนาะ แน่นอนว่าไหนๆคุณก็เป็นนักแสวงหาความก้าวหน้าในชีวิต เวลาที่ทำคอนเทนต์ทำพอดแคสต์ออกมาเลยไม่อยากให้ซ้ำกับของตัวเองที่เคยทำไปแล้ว แล้วก็ซ้ำกับของชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย สัญญาครับว่าคุณจะไม่ได้ฟังคอนเทนต์ที่น่าเบื่อ ผมจะตั้งใจทำงานสุดฝีมือครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เวลาที่เนื้อหาออกแบบเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะได้ไปเด้งที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณ พบกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ